ข่าวแรกวันนี้เริ่มกันที่คู่จิ้นบิวกิ้นพีพีนะคะที่ช่วงนี้เนี่ยก็ควงกันรับทรัพย์ออกงานอีเวนต์แบบถี่ยิบเลยนะคะซึ่งทั้งคู่ก็เผยด้วยนะคะว่าก็เป็นสายเปย์กันทั้งคู่ค่ะแล้วก็ถ้ารู้ว่าอีกฝ่ายชอบอะไรนะคะก็จะรีบไปหาซื้อมาให้ทันทีเลยละค่ะ เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักของคู่จิ้นเพื่อนซี้พีพีกฤษฏ์แล้วก็บิวกิ้นพุทธิพงศ์นะคะที่ก็จะชอบซื้อของให้กันแบบไม่ต้องรอวันพิเศษค่ะซึ่งงานนี้พีพีก็รีบแจ้งกลางงานสัมภาษณ์เลยนะคะว่าตัวเขานั้นเปย์ให้บิวกิ้นหนักกว่านะคะเพราะว่าเวลาเห็นของที่คิดว่าบิวกิ้นน่าจะชอบก็จะซื้อเก็บไว้ให้ค่ะแถมยังไม่เกี่ยงเรื่องราคาด้วยนะก่อนจะทวงของจากบิวกิ้นต่อหน้าสื่อนะคะว่าเดือนนี้เนี่ยยังไม่ได้ของอะไรเลยส่วนบิวกิ้นเองก็บอกนะคะว่าตั้งแต่รู้จักกันมาได้ของจากพีพีมากกว่าห้าสิบชิ้นแล้วด้วยไปฟังเสียงทั้งคู่กันค่ะ
ผมเปย์เขาเยอะกว่า
ไม่ต้องพี่พี่เป็นสายเปย์อ่ะ
อะไรนะครับ
พี่พี่เป็นสายเปย์อ่ะ
คือเวลาเราเห็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าเออเขาน่าจะชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อเก็บไว้ก่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
รอรอโอกาส
รอโอกาสเราค่อยให้มีซื้อเก็บเก็บไว้บ้างครับผม
ตอนนี้มีเก็บไว้บ้างไหมคะที่ยังไม่ได้ให้
มีครับมี
มีเหรอ่ะ
มีจริงๆถามพี่หวานสิ
จะให้เมื่อไหร่
บางอย่างมันเป็นของหายากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคราวนี้แบบพอเราเห็นปุ๊บมันแบบมัน limited มากๆเราก็ซื้อเก็บไว้ก่อนแล้วก็ค่อยแบบวันเกิดวันอะไรเราค่อยให้ราคาไม่เกี่ยงเออ อะไรนะครับ
ก็สายเปย์ก็
ไม่ไม่เป็นอะไรอะไรที่แบบมันมันมีคุณค่าทางจิตใจมากกว่าครับผมเรื่องราคามันมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยที่รู้สึกว่าถ้าให้แล้วเขาชอบมันมันมันดีเขาเขารู้สึกดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าเออมันมัน
นับไว้ไหมคะว่ากี่ชิ้นแล้ว
มีค่ามากกว่า นับไว้ไหมคะ
น่าจะเกิน สี่สามสิบสี่สิบได้
เดือนนี้ซื้อให้หน่อย
อะไรนะ ก็ซื้อให้ตลอดนะ
เออ
ผมว่าปีนี้ผมก็ค่อนข้างใช้ได้เหมือนกันนะ